สวัสดีครับผู้ชมครับแล้วก็สวัสดีปีใหม่ในวันตรุษจีนด้วยนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าปีหน้าของชาวจีนก็จะเป็นปีที่ดีของทุกๆคนนะครับวันนี้มาติดตามรายการรวยหุ้นรวยลงทุนปี 4 ครับเรามีเรื่องราวของการลงทุนที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมกันเป็นประจำเช่นเคยวันนี้เราจะลองไปติดตามเรื่องของตลาดหุ้นไทยกันบ้างเพราะว่านับจริงๆก็คือตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเนี่ยนะครับมาจนถึงตรงนี้ตลาดหุ้นไทยก็ปรับตัวขึ้นมาได้สดใสต่อเนื่องทีเดียวเมื่อวานนี้ครับไปแตะ 1,600 จุดได้ด้วยนะครับก่อนที่อาจจะมีการย่อลงมาบ้างซึ่งวันนี้ครับช่วงเช้าเปิดตลาดมาก็ติดลบอีกเล็กน้อยนะครับเราอยู่ที่ 1,587.12 จุดติดลบไป 3.88 จุดนะครับด้วยปริมาณการซื้อขายในช่วงสักประมาณ 45 นาทีแรกของวันนี้ที่ 1,917 ล้านบาทครับ ลองไปดูกันที่ราคาน้ำมันกันบ้างครับราคาน้ำมันสหรัฐนะครับปรับตัวบวกขึ้นมาเล็กน้อย 7 เซนต์ต่อบาร์เรลนะครับมาอยู่ที่ 53 เหรียญ85 เซนต์ส่วนราคาน้ำมันดิบเบรนท์ที่ตลาดลอนดอนยุโรปนะครับราคาวันนี้อาจจะติดลบลงมาแต่ยังทรงตัวอยู่ในระดับค่อนข้างสูงนะครับ56 เหรียญ23 เซนต์ต่อบาร์เรลครับช่วงนี้เขาก็จับตาไปที่ซาอุดิอาระเบียว่ามีการปรับลดกำลังการผลิตแล้วก็ทำให้ราคาขยับขึ้นมาส่วนทองคำวันนี้ติดลบเล็กน้อยนะครับทองคำแท่งขายออกที่ 19,850 บาทและทองรูปพรรณขายออกที่ 20,350 บาทต่อบาททองคำวันนี้ราคาขยับลดลงมา 50 บาทนะครับเยาวราชอาจจะคึกคักทีเดียวคนไปซื้อทองคำกันครับส่วนช่วงหน้าเราจะมาติดตามกันต่อว่านักวิเคราะห์เขาประเมินสถานการณ์ในตลาดหุ้น ช่วงต่อไปอย่างไรบ้างและมีหุ้นอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวกลับมาติดตามกันนะครับ กลับมาติดตามรายการของเรากันต่อนะครับถ้าใครได้ติดตามตลาดหุ้นไทยมาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าดัชนี Set Index นะครับมีการไต่ระดับกันขึ้นมาเรื่อยๆบรรยากาศการลงทุนถือว่าค่อนข้างดีทีเดียวคำถามสำคัญก็คือแล้วเราจะขึ้นต่อไปได้อีกมากน้อยแค่ไหนกลยุทธ์การลงทุนควรจะต้องใช้อย่างไรนะครับวันนี้ผมพูดคุยกันกับคุณศักดิ์นรินทร์ สสานนท์ครับผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบล.ไอร่านะครับอยู่ในสายพูดคุยกันกับเราสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมตลาดหุ้นไทยแนวโน้มสดใสต่อเนื่องทีเดียวนะครับหลังจากนี้พอจะขึ้นต่อไหวไหมครับ
ครับก็เรามองตลาดตอนนี้เนี่ยการเคลื่อนไหวเป็นขาขึ้นนะครับก็จากแนวโน้มการฟื้นตัวของกำไรของบริษัทจดทะเบียนในปี 60 นี้ก็คือโดยรวมแล้วเนี่ยกำไรเนี่ยจะกำไรเพิ่มขึ้นประมาณ 15% นะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นการฟื้นตัวจากผลการดำเนินงานของบริษัทจดทะเบียนขนาดใหญ่นะครับเช่นพวกปตท.หรือปูนซีเมนต์ไทยนะครับ
ครับ
ก็ส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากแนวโน้มราคาน้ำมันดิบที่เพิ่มขึ้นด้วยครับแล้วก็มีการขยายกำลังการผลิตนะครับส่งผลให้คาดการณ์ตัว EPS ของตลาดนะครับในปี 60 เนี่ยคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 107.7 นะครับ
ครับ
ถ้าเราหากเทียบกับดัชนีตอนนี้เนี่ยที่เป็น PE ประมาณ 14.8 เท่านะครับ ซึ่ง PE ตลาดตอน 14.8 เนี่ยก็มองว่าต่ำนะครับโดยทั่วไปตลาดเนี่ยจะซื้อขายเนี่ย PE น่าจะอยู่ที่ประมาณ 16-17 เท่า
ครับ
นะครับทีนี้ถ้าเราเทียบ PE ประมาณ 16 เท่าเนี่ยจะได้ Set Index Target ที่เหมาะสม 1,720 จุด
อืม
นะครับก็อาจจะใช้เป็นตัว Index ปลายปีได้นะครับ
ครับ
ก็ประกอบกับตอนนี้ผลตอบแทนเนี่ยถ้าใครลงทุนในหลักทรัพย์ก็จะได้เงินปันผลเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 3% อันนี้ก็มองว่ายังโอเคอยู่นะครับดังนั้นภาพตลาดเนี่ยก็มองว่าตลาดจะค่อยๆปรับตัวขึ้นไปได้นะครับแต่ว่าจะนำโดยการปรับขึ้นของหุ้นขนาดใหญ่เป็นหลักนะครับ
ครับ อืมครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีแรงซื้อจากนักลงทุนต่างชาตินะครับตั้งแต่วันที่1ถึง25 มกราคมจะเห็นว่ายอดซื้อสุทธินะครับ 5,500 ล้านบาท
ครับ
อันนี้ก็เป็นปัจจัยหนุนตลาดนะครับก็สอดคล้องกับการอ่อนตัวของค่าเงิน US ดอลลาร์นะครับเรามองไปที่ตัว US ดอลลาร์ Index นะครับอันนี้เป็นดัชนีที่ใช้วัดค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับก็อ่อนตัวลงมาที่100จุดนะครับเงินบาทเนี่ยแข็งนะครับเงินบาทตอนนี้ที่ 35.2 นะครับ
ครับ
หลังจากที่ตอนปลายปีเงินบาทตอนนี้ที่ 36 นะครับก็เป็นการแข็งค่าขึ้นมาก็สอดคล้องกันนะครับเงินบาทแข็งเงินทุนต่างชาติก็ไหลเข้านะครับ
อืม ครับ
ส่วนประเด็นในประเทศนะครับเศรษฐกิจไทยปี 60 ก็คาดว่าจะฟื้นตัวนะครับก็คงต้องพึ่งพาการลงทุนภาครัฐเป็นหลักนะครับ ลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน 36 โครงการนะครับ ส่วนการส่งออกไทยนะครับปี 59 อย่างที่เราทราบไปแล้วว่าก็บวกขึ้นมา 0.45% นะครับก็มีพวกทองคำยางเม็ดพลาสติกแผงวงจรไฟฟ้าน้ำมันสำเร็จรูป
ครับ
และน้ำตาลทรายนะครับก็คาดว่า 60 เนี่ยก็คาดว่าจะเพิ่มขึ้นประมาณ 3% ก็ดีขึ้นจากราคาสินค้าเกษตรที่เพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งคือสถานการณ์ท่องเที่ยวนะครับปี 59 เพิ่มขึ้น 8.9% ก็โดดเด่นคือนักท่องเที่ยวจีนนะครับจีนเนี่ยเพิ่มขึ้น 10% รัสเซียก็เพิ่มขึ้น
ครับ
23% นะครับแต่มองว่าปี 60 เนี่ยเขาก็ตั้งเป้านะครับนักท่องเที่ยวต่างชาติเพิ่มขึ้น 5.5% นะครับอยู่ที่
อืม
34.4 ล้านคนแล้วก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นประมาณ 10% ครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมของในประเทศนะครับ
อ๋อ การท่องเที่ยวก็จะไม่เน้นจำนวนนักท่องเที่ยวเป็นหลักแต่จะเน้นเรื่องของจำนวนการจับจ่ายใช้สอยมากกว่าจะเน้นคุณภาพมากขึ้นว่านั่นเองนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับและส่วนปัจจัยต่างประเทศล่ะครับมีอะไรน่าจับตามองบ้าง
อ๋อครับก็อย่างที่ตลาดตอนนี้จับตามองประธานาธิบดีคนใหม่คุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับหลังจากสาบานตนเข้ารับตำแหน่งเนี่ยก็จะเห็นว่า
ครับ
ก็ตอนนี้ตลาดจับตามองว่าเขาจะทำตามนโยบายที่ได้เคยหาเสียงไว้เนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนครับแต่ว่าเท่าที่เราเห็นก็คือค่อนข้างเร็วนะครับจะเห็นว่ามีการถอนตัวออกจากข้อตกลง TPP แล้วนะครับ
อืม
ก็เป็นที่น่าเสียดายเพราะว่า TPP เนี่ยหากมีสหรัฐอยู่เนี่ยจะเป็นเขตการค้าเสรีที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับ
ครับ
แต่ว่าสหรัฐออกไปเนี่ยก็ต้องดูว่ากลุ่มสมาชิกที่เหลือเนี่ยจะเอาอยัางไงกันต่อไปนะครับแต่ว่าพวกการเจรจานัฟต้านะครับ แล้วก็ข้อตกลงของทางการค้าอีกนะครับแต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยถามว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อการส่งออกของไทยแค่ไหนเนี่ยอันนี้คงยังต้องรอดูครับเนื่องจากนโยบายของสหรัฐถ้าจะให้เน้นการผลิตในประเทศนะครับ
ครับ
อย่างเดียวเนี่ยผมมองว่ามันก็เป็นไปได้ยากนะครับต้นทุนการผลิตก็จะสูงนะครับความสามารถการแข่งขันก็ในระดับเวทีโลกอาจจะลดลงได้ครับ
อืม อืมครับ
แต่ว่านโยบายบางอย่างเนี่ยจะส่งผลดีต่อบริษัทไทยที่ไปจดทะเบียนอยู่ที่สหรัฐโดยตรงนะครับเช่นการปรับลดภาษีนิติบุคคลครับบริษัทไทยที่อยู่ที่สหรัฐเช่น IVL นะครับก็จะภาษีก็จะลดไปด้วยอันนี้จะส่งผลดีโดยตรงเลย
อืมครับติดตามปัจจัยทั้งภายในแล้วก็ภายนอกไปแล้วเนี่ยนะครับกลับมาที่กลยุทธ์การลงทุนกันบ้างช่วงนี้เราแนะนำการลงทุนยังไงบ้างครับ
ครับก็ตอนนี้เนี่ยก็เน้นหุ้นกลุ่มที่ได้รับประโยชน์นะครับจากทั้งปัจจัยในและนอกประเทศนะครับก็คัดมาประมาณ 7-8 กลุ่มนะครับมีกลุ่มที่โดดเด่นเลยก็คือกลุ่มเกษตรและอาหารนะครับการส่งออกของเขาสูงขึ้นนะครับ
ครับ
Q4 ที่งบที่จะประกาศเนี่ยก็คาดว่าจะออกมาดีนะครับเราเน้นไปที่ตัว PWTC และมาลีนะครับ2 เป็นกลุ่มธนาคารนะครับผลการดำเนินงานที่ประกาศออกมาเนี่ยยังคงแข็งแกร่งนะครับปี
อืม
60ก็มีโอกาสที่จะฟื้นตัวตามเศรษฐกิจไทยได้นะครับหุ้นที่น่าสนใจผมมองไปที่ตัว BBL กับ KTB นะครับก็เป็นหุ้นธนาคารขนาดใหญ่เลย
ครับ อืม
ปิโตรเคมียังดีต่อเนื่องนะครับอันนี้คือก็แนะนำมาต่อเนื่องอย่างเช่น IVL แล้วก็ตัว PTTGC นะครับซึ่งเขาจะดีขึ้นตามราคาน้ำมันดิบที่เพิ่มขึ้นนะครับเนื่องจาก PTTGC เนี่ยเป็นแก๊สเบสครับ
ครับ
กลุ่มที่ 4 วัสดุก่อสร้างนะครับก็มีตัว SCC ที่ประกาศผลการดำเนินงานออกมาในสูงสุดเป็นประวัติการเลยครับก็คาดว่า 60 ได้ดีต่อเนื่องเช่นกัน นะครับกลุ่มที่ 5 เป็นอสังหาริมทรัพย์นะครับโครงการใหม่ๆคือกลุ่มอสังหานี่ต้องเลือกหน่อยนะครับ
ครับ
กลุ่มที่จะเปิดโครงการในปีนี้เยอะๆแล้วก็จะไปโอนปีหน้า เด่นๆเลยก็จะมีอนันต์กับตัว SC Asset
ครับ
ครับส่วนรับเหมาก่อสร้างนะครับก็ยังได้รับประโยชน์จากการลงทุนภาครัฐนะครับแต่ว่าก็มีกลุ่มที่ดูโดดเด่นนะครับหุ้นตัวที่โดดเด่นจะเป็น SQ กับ UNIQ นะครับ
ครับ
ส่วนกลุ่มพลังงานอันนี้ก็แนะนำมาต่อเนื่องเลยทั้งปตท.นะครับผลการเงินก็ดีอยู่แล้วปี
อืม
60 เนี่ยคาดว่าอาจจะเป็น New High เป็นประวัติการเลยนะครับแล้วก็โรงกลั่นโดดเด่นเช่น
ครับ
SPRC กับไทออยล์นะครับ
ครับ
ส่วนกลุ่มขนส่งเนี่ยมองไปที่ตัว AOT นะครับตัวเดียวเลยที่จะได้ประโยชน์จากภาพการท่องเที่ยวที่ดีต่อเนื่องครับ
ครับ อืม ครับครับกลุ่มที่เราแนะนำเนี่ยบางกลุ่มราคาหุ้นขยับขึ้นไปมากแล้วบางกลุ่มราคาหุ้นยังไม่ค่อยขยับขึ้นสักเท่าไหร่เนี่ยเราชอบกลุ่ม laggard หรือว่ากลุ่มที่ขึ้นไปแรงๆมากกว่ากันครับ
อ๋อที่ผมพูดเนี่ยได้หมดเลยก็คือกลุ่มที่บางกลุ่มเนี่ยดูเหมือนกับว่าขึ้นมาแล้วเนี่ยแต่มันยังไปต่อได้อีกนะครับจะเห็นว่าปตท.ขึ้นมาเยอะแล้วเนี่ย
อืม ครับ ครับ อืม
แต่ว่าเวลากำไรมันนิวไฮเป็นประวัติการเนี่ยมันก็จะไปต่อได้อีกนะครับ
ครับ อืมครับ
แต่กลุ่ม laggard ก็น่าสนใจเหมือนกันอย่าง PTTGC นะครับมันเพิ่งขึ้น นะครับหรือว่าธนาคารอย่างเงี้ยก็ธนาคารขนาดใหญ่เนี่ยก็ถือว่าเพิ่งขึ้น
ครับ
ก็น่าสนใจทั้งหมด
อืมครับแล้วถ้าให้เลือกหุ้นที่เป็น top pick หรือว่าหุ้นที่เด่นเป็นพิเศษของเราวันนี้เราเลือกตัวไหนครับ
ครับก็วันนี้เราเลือกเป็นตัว SCC นะครับก็คือปูนซีเมนต์ไทย
ครับ
นะครับก็คือเขาเพิ่งประกาศตัวผลการดำเนินงานออกมานะครับ Q4 Q เดียวในกำไร 12,478 ล้าน
อืม
ก็ค่อนข้างดีกว่าคาดนะครับ
ครับ
แม้ว่าจะลดลงมา 11% Q on Q ก็มีจุดซ่อมบำรุงนะอะไรนั้นไม่ใช่ปัญหา แต่ว่าผลการดำเนินงานปิโตรเคมีเนี่ยดีมากครับแล้วก็ธุรกิจซีเมนต์และวัสดุก่อสร้างแพคเกจจิ้งเนี่ย แม้จะยังชะลอตัวอยู่ในช่วง Q4 แต่ว่าก็คาดว่าไตรมาส 1 ปี 60 นะครับแต่ปี 60 ทั้งปีเนี่ยก็จะดีขึ้นครับ
ครับ
เราคาดว่า ปี 59 ก่อนปี 59 ที่เขาประกาศทั้งปีออกมา 56,084 เนี่ยสูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยนะครับทีนี้พอมองไปปี 60 ก็คาดว่ากำไรจะเพิ่มขึ้นมาอีกสูงสุดเป็นประวัติการณ์อีกนะครับปี 60 มองไว้ที่ 59,800 ล้าน นะครับธุรกิจผมแจกแจงให้ฟังก็คือปิโตรเคมีนะครับ
อืม
ก็จะ ยังคงดีต่อเนื่องนะครับสเปรดส่วนต่างเขาเนี่ยก็ยัง คงอยู่ในระดับสูงนะครับตัวโรงงาน
ครับ
ROC จะกลับมาผลิตเต็มที่ในไตรมาส 1 ปีหน้านะครับส่วนปูนซีเมนต์นะครับปูนซีเมนต์เนี่ยปี
อืม
59 ก็ทรงๆแล้วก็ลดลงนิดหน่อยนะครับประมาณ 2% demand จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ
เศรษฐกิจในประเทศชะลอตัวนะครับแต่ว่า 60 มองไปเนี่ยธุรกิจปูนซีเมนต์ก็จะฟื้นตัวขึ้นนะครับการก่อสร้างภาครัฐเป็นหลักเลยนะครับ
อืม ครับ
ก็แนะนำซื้อนะครับสำหรับตัว SCC ราคาเป้าหมายที่ 648 บาทนะครับ ก็จะเห็นว่ามี
อืม
upside ประมาณ 27%
ครับ
นะครับ ดีเวเดนยิวอีก 3.8% ครับ
อ๋อมีเงินปันผลที่ 3.8%ด้วยโดยเฉลี่ยต่อปีนะครับ
ครับ
โอเคได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวผมสรุปภาพรวมจากมุมมองของทางไอร่าให้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับทางไอร่าประเมินครับว่าปีนี้กำไรของบริษัทจดทะเบียนบ้านเราเองมีโอกาสเติบโตขึ้นมาได้ตามทิศทางเดียวกันกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะครับเพราะฉะนั้นก็ประเมินว่าสิ้นปีหุ้นไทยมีโอกาสขึ้นไปได้ 1,720 จุดนะครับแต่เป็นการคาดหมายปลายปีเอาณปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นระหว่างปีอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงก็เป็นได้นะครับแต่ยังมีหุ้นกลุ่มที่น่าสนใจอยู่หลายตัวตามที่ได้ปรากฏไปบนจอภาพเมื่อสักครู่นี้นะครับนี่คือสิ่งที่เรานำมาฝากกันกับรายการรวยหุ้นรวยลงทุนประจำวันนี้กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ผมเฉลิมพรและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ